เห็ดขมค่ะพี่น้องค่ะ เก็บมาแต่ภูผาลีค่ะ เด้อค่ะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel ค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้อง สิมาก้อยเห็ดขมเนาะค่ะ ก่อนที่พี่น้องสิไปชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เห็ดเฮาก็ต้มไว้แล้วเนาะค่ะ เฮาก็มาเริ่มปรุงกันเลยเด้อค่ะ รถบัสก็ใส่น้ำปลากับผงนัวลงไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ไปเก็บเห็ดเผาะอยู่ภูผาลีค่ะพี่น้อง แล้วได้เห็ดขมมาเนาะค่ะ ใส่พริกผงค่ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดคือก้อยเฮานี่เนาะค่ะ โคเลจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บีบบักนาวใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็ใส่ส้มๆ จักหน่อยเนาะค่ะ มันจั่งสิแซ่บค่ะ เฮาก็ใส่ผักตามลงไปเลยเนาะค่ะ ผักเฮาใส่ต้นหอมกับสะระแหน่เนาะค่ะ เฮาก็โคเลโคเลให้มันเข้ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าพาน้องมาลูก อย่าพาน้องมา ตักชิมก่อนค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ไปกินกับข้าวกันเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ได้ข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะค่ะ แล้วก็ก้อยเห็ดขมค่ะพี่น้องค่ะ พริกน้ำปลา แล้วก็แกงเห็ดเผาะเนาะค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องลองกินก้อยเห็ดขมใส่กับพริกน้ำปลา เข้ากันดีแท้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ลองกินเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่เมนูเห็ดเนาะค่ะ อันนี้ก็แกงเห็ดเผาะใส่เห็ดแทดเห็ดทาเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ รถบัสขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ